โอเคผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมนะก็วันนี้อยู่กับพี่ฟรีโต้เหมือนเดิมทุกคนแล้วก็นี่เรามาเล่นใน map ที่มันมีชื่อว่า Squid Game นะครับผมนะซึ่ง map นี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากอ่า Netflix นะครับผมนะมันเป็นซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งเข้า Netflix นะทุกคนเป็นซีรีส์เกาหลีที่ดังมากๆทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับผมนะมันมีชื่อเรื่องว่า Squid Game นะทุกคนนะก็นี่ก็จะเป็นแบบว่าอ่ามันจะเป็นหนังที่แบบว่าเหมือนจะพาคนที่แบบเป็นหนี้อะทุกคนสี่ร้อยกว่าคนแหละไปเล่นเกมครับทุกคนแบบไปเล่นทั้งหมดประมาณหกเกมนะทุกคนนะมันก็มีเกมนู่นนี่นู่นนี่แต่ว่ามันจะมีเกมหนึ่งที่มันดังที่สุดนะก็คือเกม A E I O U นะครับผมนะก็มันจะเป็นเกมแบบจะมีเด็กน้อยนะครับกำลังหันหลังเข้าต้นไม้นะทุกคนแล้วเราก็ต้องวิ่งไปเข้าเส้นชัยนะครับโดยห้ามให้เด็กน้อยคนเนี้ยหันหน้ามาเห็นเรานะทุกคนนะซึ่งนะครับผมทุกคนอาจจะสงสัยว่าไอตัวชมพูชมพูนี่มันคือใครใช่ครับไอพวกนี้มันคือยามนะทุกคนแบบเหมือนกับผู้คุมเกมแบบเหมือนพนักงานนะครับผมนะก็มันจะแบ่งแยกชนชั้นนะนะถ้าไอหัวกลมเนี่ยมันจะเป็นแบบชนชั้นที่ต่ำที่สุดนะแล้วมันก็จะมีหัวสามเหลี่ยมอ่ะทุกคนหัวสามเหลี่ยมคือมันก็จะรองลงมานะแล้วก็ใหญ่ที่สุดก็ไอตัวนี้เลยทุกคนนะแล้วมันก็จะมีหัวหน้านะทุกคนนะเอาเป็นว่านะเราเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับทุกคนนะนี่แบนเนอร์ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะโอเคไปดูคลิปเลยดีกว่าทุกคนถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ นี่ทุกคนตอนนี้พี่หวานกับพี่ก็เข้าเซิร์ฟไปนะผมนะซึ่งรู้สึกว่าเราต้องไปเข้าไปอยู่ในวงกลมๆนะหวานไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เสร็จแล้วลูก ใช่เหรออ๋อเหมือนเป็นแบบว่าเข้าไปในด่านแรกใช่ไหม
ใช่ ใช่มีคนไพมาเม้นด้วยอะอะไรอะกูจริงโอเคเราจะไม่เราจะไม่ให้ดูคำหยาบนะครับทุกคน
โอเคโอเค เฮ้ย อุ้ย เออเราเราเราอย่าไปสนเลยดีกว่าทุกคน
ใช่ใช่ซึ่งห้องเมื่อกี้มันเป็นห้องที่แบบว่าเอาไว้ขังนักโทษนะครับผมนะทุกคนอันนี้จะเป็นเกม A I O U นะทุกคนเกมที่ผมบอกนะทุกคนคืออย่าให้ไอเด็กผู้หญิงคนนั้นมันเห็นเรานะหวานเราจะต้องวิ่งไป
โอ้ ใช่ใช่ <chuckles> จะพยายาม
ใช่กดชิปเพื่อวิ่งนะนี่กดชิปเพื่อวิ่งได้นะทุกคนโอ้โหตอนนี้พี่ก็มาใน
โอเค
skin แบบว้าวหวานอยู่ไหนอะมาทางซ้ายได้ไหมทางซ้ายสุดโอเคโอเค
ไม่รู้แกอยู่ไหนอะ ซ้าย นี่ไงเจอแกแล้วแกได้ยินเสียงไหมอะหรือเขาฟังคุณ
ได้ยินนะ
เดี๋ยวให้เขาฟัง
มันจะต้องเปิดเสียงเกมอะเพราะว่ามันมันจะขึ้นด้านด้านล่างว่า red กับ green เนี่ย green คือวิ่งได้ green คือวิ่งได้
อ๋อได้ยินแล้ว
เอ้ย
ตึงอ้า
โอ้ยตายไหมตายเหรอเอ้ยหวาน
ตายดิ เฮ้ยทุกคนแล้วเราต้องเข้าตรงนี้ใช่ไหม
มันมีเสียงเสียงพูดอยู่
โอ้
อุ้ยโอ้ยก็ตายอ่ะ
โอ้เออตายเหมือนกันเมื่อกี้แบบเพิ่งหยุดปุ๊บแล้วมันก็ยิงเลยอ่ะโอ้ยน่ากลัวนะ
โอ้ต้องรอเกมต่อไปเรื่อยแล้วผมนะหนึ่งนาทีนะทุกคน
ใช่ ใช่
โอ้โหเรา
แล้วการอยู่ไหนอ่ะวิ่งมาตรงกลางนี่มาตรงกลม
ได้ได้ได้คือในซีรีส์อ่ะมันจะมีฉากนี้อยู่ทุกคนมันจะมีแบบตัวแบบมันจะเป็นเพื่อนพระเอกแต่ว่ามันค่อนข้างจะเหลี่ยมหวานมันมันบอกว่าลองไปหลบหลังคนอื่นสิหรือพระเอกพูดไม่แน่ก็ไม่แน่ใจนะคือมันบอกว่าลองไปหลบหลังคนอื่นดูสิอะไรประมาณเนี้ยเออแบบวิ่งแล้วลองหลบหลังคนอื่นนะคนอาจจะโดนยิงเราอาจจะไม่โดนยิงก็ได้ไง
อืมอืม อืม อืมใช่ใช่คนข้างหน้าก็คือจะโดนไง
เออ ใช่ อันนี้คือเป็นห้องพักนักโทษนะทุกคนนี่เวลาทุกคนเล่นเกมเสร็จนะทุกคนจะต้องมาพักที่นี่นะทุกคนนะ
มันไม่ตัวจับไง ใช่ มันเป็นเตียงนอนแบบเป็นชั้น ๆ ไปนะทุกคน
ใช่มันจะมีอยู่ทั้งหมดหกเกมนะทุกคนนะซึ่งเอ
โอ่
อข้อง Roblox มันมีแค่แบบเกมเดียวนะทุกคนนะไป map ไหนก็มีแค่เกมเดียวนะหวานก็ต้องรอเขาอัปเดตนะก็ต้องรอเขาอัปเดตเพราะว่าเขาสร้างยากอยู่นะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจๆ ได้ๆเพราะว่ามันเพิ่งมาไง เพราะว่าหนังมันก็เพิ่งแบบจะมีกระแสด้วย
ใช่
เขาก็เลยเพิ่งทำ
คือหนัง
map มา
เป็นหนังที่ดังแบบขึ้นอันดับหนึ่งทั่วโลกทุกคนคือหนังนี้คือสนุกมากๆนะทุกคนนะไปดูกันได้นะผมนะอันนี้ก็คือไอยามทุกคนไอยาม
ใช่ ใช่ๆ ไอ้ยามหน้าสามเหลี่ยม เป็นแบบผู้คุมชั้นกลางใช่ไหม?
ไอยามหน้าสามเหลี่ยม ใช่รองลงมาจากไอ้สี่เหลี่ยมอ่ะแล้วก็ไอ้สี่เหลี่ยมก็รองมาจากไอ้ตัวดำๆอ่ะมันชื่ออะไรแมนแมนนะ
อ๋อ
มันชื่ออะไรแมนแมนนี่แหละทุกคนจำไม่ได้แล้วคือผมดูจบไปแล้วแบบลงแบบซีรีส์มันออกได้แบบวันหนึ่งมั้งหวานเขาดูจบ
ไม่รู้อะ ชื่ออาการโคตรน่ากลัว
ดูจบภายในสองวันเลยเว้ย
ใช่เหรอ โอ้
ใช่
โฮ ทุกคนมี มีแต่คนไทยนะเนี่ย ในเนี่ย
ใช่
มาทุกคนเราจะมาเริ่มตาที่ สอง กันดีกว่าอุ๊ยเริ่ม
โอเค
กลัวอะกลัว
ตาที่สองนะครับตอนนี้โอเค
เอาเสียงขึ้นดัง ๆ ดีกว่า
แล้วเขาหลบหลังใครดีหลบหลังแกแล้วกัน
โอ้ โอ๊ย ไม่ แก เขาอะหลบหลังแก
<laughs> ทำไมอ่ะ เฮ้ย
หยุดก่อนดีกว่า เอ๊ย
เออหยุดก่อนหยุดก่อนเราไม่จำเป็นต้องรีบวิ่ง
อุ๊ยมีคนตายใช่ อุ๊ย เขาหยุดก่อนที่มันจะบอกอะ เพราะแบบกลัวตายอะอา
ใช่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 โอเคมันมีเวลาให้เราเล่นประมาณสามนาทีนะทุกคนหรือสองนาทีครึ่งก็ไม่รู้
เค
เราต้องเข้าเส้นชัยก่อนที่มันจะฮึบ
<groans> อุ๊ย
หวานโอ้
อุ๊ย เขาหยุดก่อนมันหันแล้วนะ
มันอาจจะยิ่งใกล้ยิ่งยากก็ได้นะ
อะไรอะ เออ อาจจะใช่ เราต้อง อาจจะต้องหยุดก่อนที่มันจะแบบว่าใกล้จะถึงคำนั้นน่ะ
โอ้โอ้โอ้จะตายไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ย
โอ้โฮเสียงยิงดังมากทุกคน เสียงยิงดังมาก
ทุกคนลองคิดดูถ้าเป็นชีวิตจริงอ่ะคือตายแล้วคือตายเลยนะครับเกมอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ มันไม่เหมือนเกมนะทุกคน ที่แบบจะเริ่มใหม่ได้ตลอด
ใช่อันนี้คือเราเล่นเกมนะครับ
โอ้โฮ ค่อนข้างแหลกนะคะทุกคน
อ๋อคนนั้นช้ามากเลยเขาจะผ่านไหมเนี่ย
อืม การ แก แกได้แบบหลบหลังใครหรือเปล่า?
เราไม่ได้หลบหลังใครนะเขาหยุดก่อนเวลาตลอดเลยเพราะเขากลัวตายมากเลย
ไม่แน่นะว่าในหนัง ในหนังมันอาจจะไม่ ไม่เหมือนแบบในเกมก็ได้
เขาตายโอ้ยเขาเขาใกล้ถึงประมาณแบบประมาณหนึ่งเมตรอ่ะหนึ่งเมตร
อา โอ้ไม่เป็นไร ๆ ๆ เอาใหม่ ๆ ๆๆทุกคนเราต้อง
ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้นะครับผม ฮ่าฮ่า
เหมือนจะหยุดก่อนอันนี้แล้ว
เอ้า ผมเดินบั๊กกันทุกคนผมเดินขาเดียวโอเคหายละโอเค
<chuckles> เดินขาเดียว การเป็นกระต่ายขาเดียวเหรอ?
กระต่ายขาเดียวเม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 ียว
อืม
<laughs> นั่นนั่นไม่ใช่กระต่ายหวานเมียวเมียวเมียวอ่ะ
โอ้โฮ ทำไมในนี้มีแต่คนไทยเนี่ย มันเป็น map ของคนไทยเหรอ หรือว่าคน คนต่างชาติ?
เป็นน่าจะเป็นแบบไม่รู้อ่ะคนไทยเล่นเยอะไงเพราะว่านัก cast เกมไทยคือเขา cast เยอะมากเลยแบบเนี้ยคือมันกำลังดังแบบ
อ๋อ อ๋อ
บอกแล้วไงมันดังไปทั่วโลกไงใช่ดังทั่วโลกเลยนะครับอันนี้คือมันไม่น่ามีนะในในเนื้อเรื่องอ่ะไอตัวสีฟ้าเนี่ย
ดังมากๆ อะ อืม ๆ เข้าใจแล้ว อืม
อ๋อยี่สิบ win มันสามารถ unlock unlock หน้ากากเลยฮะเออคือถ้าชนะแบบ
Next game
โอ้ยโอเคเออแต่มันก็กระเด็นวะ
ด่านเก่าใช่ไหม
อยู่ดีก็กระเด็นนะครับทุกคนนี่
ไม่รู้ มาตรงนี้ ๆ ๆ ที่เก่าที่เดิมของเรากัน
นี่คือเราเรามาเกมที่สามนะครับทุกคน
ใช่ จะผ่านด่านนี้ให้ได้เลย
เขาเป็นผู้เล่นหมายเลขหกสิบเจ็ดอ่ะทุกคนก็ทุกคนหกสิบเจ็ดหมดเลย
เขาหมายเลข อ้าว เออ ก็ ก็เหมือนกันหมดนี่หว่าศูนย์หกเจ็ด
ทำไมคนสร้างคนสร้างชอบหกสิบเจ็ดหรือไงหรือคนสร้างเคยเคยอะไรหรือเปล่าชอบน่าจะชอบเลขหกสิบเจ็ดนะครับทุกคนมา
กันอยู่ไหนอะ โอเคๆ
นี่เขาอยู่ด้านหลังเขากำลังจะวิ่งแบบสี่คูณร้อย
ๆ โอเค ศูนย์ ชึบ
เพื่อเงินรางวัลเพื่อเงินรางวัล
ก็เงินรางวัลตั้งหลายร้อยล้าน ไม่ได้ไปไม่ได้
อ้าว ไปไม่ได้
ยังไม่เริ่มหรือเปล่า มันอาจจะค้างหรือเปล่าเสียงก็ไม่มีเลขก็ไม่มี
เอ้ยหรือว่าเกมบั๊กเกมบั๊กแน่เลยทุกคน
อา เอาไงดี
ไม่คือมันค้างที่ศูนย์น่าจะเกมบั๊กนะ
แต่หัวใจเขาเหลือศูนย์นะมันเขียนมันขึ้นเนี่ย
อ๋อมันมันศูนย์อยู่แล้วหวาน โอเคครับทุกคนเนื่องจากปัญหาเขาเรียกว่าเกมมันเกมมันบั๊กกันทุกคนผมเลยมาผมเลยลองมาเปิดเซิร์ฟ
บั๊กใช่
วี ไอ พี เล่นเองนะครับทุกคนนะตอนนี้ก็
อ๋อก็คือเรามีแค่แค่สองคนใช่ไหม
ใช่มีแค่เราสองคนซึ่งมันก็ไม่ค่อยหนุกนะทุกคนคือผมก็อยากเล่นกับคนอื่นนะแต่แบบว่าเหมือนเซิร์ฟมันบั๊กกับทุกคนนะก็เลยต้องมาเปิดเซิร์ฟเองนะทุกคนนะ
โอเค อืม ใช่แล้วบั๊กนานมากด้วยใช่
ใช่แล้ว
เอาเป็นว่าอุ๊ย
โอเค
อุ๊ย
หยุด
<giggles> อุ๊ยน่ากลัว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 
เฮ้ย อ้า
แกแกขยับเหรอ
เออก็อยากไม่รู้อ่ะ
<chuckles>
เออโอ้
อ้า
ตายไหมตายไหมตายไหม
ทุกคน <chuckles>
โอเคเราพี่หวานเล่นเสร็จนะทุกคนที่เราจะเล่นเสร็จหรือเปล่า
เออน่ากลัวน่ากลัว <chuckles>
ตายไหม
อ้าทุกคนมันเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นน่ะมันเริ่มพูดเร็วขึ้นเสียงมันบิ้วมากอะ
เขาเห็น Easter egg ด้วยอ่ะมันเป็นเหมือนนักมายากลเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคนเสียงมันบิ้วมากเลยอะเสียงเลขอะแบบแตกแตก
มีตรงนี้มีคนขอทานด้วย
อุ๊ยการมันพูดเร็วขึ้น
ที่รักจะต้องชนะนะที่รักต้องเอาเงินมาจ่ายหนี้ของพวกเรา
การมันพูดเร็วขึ้นโคตรกลัว
ที่รักทำได้ที่รักต้องเอาเงินมาจ่ายหนี้ของพวกเราเฮ้ย
เออ เออจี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 อะไรอะ
อ้าวมันมัน มันบอกว่าแบบผมแบบว่าโกงมันเลยเตะผมคือผมไม่ได้โกงผมแค่ปลากลัวหมายังอยู่ในนี้ปะ
อ้าว อ้ายชนะแล้วทุกคน
เราชนะเหรอ
ยู ใช่เขาอยู่ในเกมแล้ว
โอเคหวานเข้ามาและมามาเล่นต่อดีกว่า
ยู เขาโคตรเก่งมาดีว่าแกจะสามารถสู้เขาได้หรือเปล่า
เขาสู้กันได้แล้ว
เพราะว่าตามเมื่อกี้เขาถือว่าเขาชนะนะทุกคน
ฮ่าฮ่าคือผมไม่เข้าใจนะว่ามันต้องให้ทุกคนเข้าไปในวงกลมหรือเปล่าเพราะว่าตามเมื่อกี้ก็คือคนมันไม่เข้าในวงกลมนะเกมเลยไม่เริ่ม
มาเราจะแข่งกันกี่ตาดี เออจะมันไม่ยอมเข้ากันเออว่ะหรือว่าจะใช่วะ
ใช่ เป็นไปได้นะหวานแปลว่าการจะเล่นแต่ละเกมมันเยอะมากเลยอ่ะมันต้องรอคนเข้ามานะครับ
อืมใช่ เพราะไม่งั้น ใช่ใช่แล้วคนก็ดื้ออะไม่ยอมเข้าวงกันอะ
น่าจะปรับใหม่นะ ใช่ น่าจะปรับใหม่ทุกคนให้แบบว้าไปทั้งทางนี้เลยนะใช่
ใช่ใช่ไม่ต้องเข้าวงแค่แบบวาร์ปไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับมา
ฮึบ นี่วิ่งก่อนเลย
ปึ๊บ
ฮึบ น่ากลัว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 
โอ้ โอ้ต้องรอเสียงเพลงมา
อุ๊ยมันหันคอ โอเคมันหันไปแล้ว
เขาไม่เห็นคอมันนะเมื่อกี้ขอปรับภาพนิดนึงโอเค
อืม
ฮึบ เร็วแกวิ่งเร็วกว่าเขาอะแก
ชิปไหมชิปวิ่งเลย
เขากดชิปไง
เฮ้ย
ฮึบ
อุ้ยทุกคนน่ากลัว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 
ฮึบ
เสียงมันน่ะน่ากลัวบิ้วมากเริ่มใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นมันจะเสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนมันจะเริ่มพูดเร็วขึ้น
ฮึบ ใช่ใช่ใช่ นี่ครับถ้าเราถ้าเราแบบไม่หยุดนะครับไอ้ป้อมปืนด้านซ้ายมือเรามันจะยิงนะครับแล้วเนี่ยทุกที่นะมีป้อมปืนไปหมดแล้วนะครับทุกคน
ใช่ใช่ อันดำๆข้างๆอ่ะทุกคน
เฮ้ยเร็วมาก
อุ้ยมันพูดเร็วมันพูดเร็วใช่ใช่ยิ่งใกล้จะยิ่งเร็ว โอ้ยระยะเผาขนโอ้ย อ้า
โอ้โอ้
อ้า <laughs> เรียบร้อยดูคนดูนะการจะตายหรือเปล่าการจะตายหรือเปล่า
โอ้ โอ้ โอ้รอดโอ
เฮ้ยรอด้เฉยเมื่อกี้อะมันหันคอพอดีอะแล้วกันก็แบบเข้าเส้นพอดีทุก
ที่รัก
คน
We are the winner ที่รักเธอเก่งมากเลยใช่ดูพี่หวานดีทุกคนดูพี่หวานดีนะเก่งมากเลยค่ะทุกคนเก่งมากเก่งก็แต่ว่าเก่งนะเราผมนะครับทุกคนฮ่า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 
ใช่ ใช่ เย้ โอ้ยแต่เขาสองหนึ่งแล้วนะสองหนึ่งแล้วนะก็ไม่อยากจะโม้หรอกใช่ใช่
อ๋อสองหนึ่งเหรอนี่คือจะแข่งกันใช่ปะ ก็มาดิไม่เกมดิ
ก็มาดีกลัวที่ไหนอ่ะได้ได้มา
ก็มาดิ ไม่ได้ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเก่งเหรอ
มา
แกจะเก่งเท่าเขาหรือเปล่าจะเก่งเท่าเขาหรือเปล่า
เก่งจริงมาตรงกลางเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาตรงกลางแกจะได้เห็นหน้ามันจะๆเลย
เออได้ได้
แกจะแบบ <gasps> มันพูดโอ้โหแกเขาว่าเขาว่าเสื้อแกน่ากลัวกับแบบเพลงกดตัวละครนั่นอีก
<laughs> เฮ้ย
โอ้ทุกคนหันไปมันตาแบบโอ้โหตาน่ากลัว
นี่เขาใส่ใส่แว่นตาเนี่ยปกปกปิดความน่ากลัว
นี่วิ่งก่อนเลย มีเทคนิคที่หวานชนะการก็คือการขโมยละลีลานะทุกคนมันก็รีบวิ่งก่อนเลยรีบหันสิ ตึงตึง
โอ้
แล้วเขาจะต่อให้ละกันเขาจะยืนนิ่งสักสองวิละกันหนึ่งสอง <chuckles> เขาต่อให้แล้วนะสองวิเนี่ย
ว้าวแล้วก็แล้วแต่แล้วแต่
<chuckles> ก็รอดูก็รอดูตืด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  โอ้ทุกคนมันเลือกอ้าว
ไอ้
<laughs> เป็นไง
ทำไม อ่ะ
<chuckles>
มันยังหันมาไม่ทันเลยหรือเปล่า
ไม่ไม่แกอย่าไปดูคอมันแกต้องฟังเสียง
รู
ถ้ามันมีคำว่าด่าอะไรเงี้ยแกก็อันนั้นเลยเห็นเลย
้ ไม่ไม่ไม่เขาเข้าดูตรงนู้นขึ้นแบบสีเขียวกับสีแดงเว้ย
อ๋อเขาไม่ได้ดูอ่ะเขาฟังเสียงอย่างเดียว
ทุกคนนี่คือเป็นเกมแรกที่ผมแพ้พี่หวานนะทุกคนคือผมแทบไม่แพ้พี่หวานเลย
ว้า
เล่นเกมเนี่ย
การกากมากเลยอ่ะไม่เข้าใจ
กากมากบ้าอะไรล่ะ
โอ้ชนะโอ้เท่าไหร่ละสามหนึ่งอ่ะอืม
ชนะเหรอ คือในหนังมันในหนังมันจะมีฉากฆ่ากันด้วยนะเขานี่อยากฆ่าแกจริงๆแล้วก็กินเนื้อแกซะ
หรือว่าเราจะลองไป ไป หาคนอื่นดูไหม ใช่โหลใช่โหลเออถ้าหวานทุกคนถ้าหวานฆ่าการแล้วเงินรางวัลมันจะลงมา
ใช่แล้วไม่ตามมา ไม่รู้แต่เขาฆ่าแกเขาได้เงินรางวัลแกสิ
ไหนมาสิ มามาเขาต่อให้ไปเขาให้วิ่งให้แกวิ่งก่อนไปสักสามวิแล้วกันเมื่อกี้สองตอนนี้สาม
ผมไม่ต้องต่อหรอกคือตอนนี้เขาชนะแกแน่นอน
โอ้แกมันขี้กากอะการเขาไม่อยากจะโม้หรอกแต่แบบอืมก็เก่งอะทำไมหรอ
ทุกคนดูครับทุกคนอย่าลืม dislike พี่หวานทุกคนพี่หวานด่าพี่ทุกคน
ก็ทำไมหรอ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันจะมีคนมาดีจริงๆเวง Yes I need a ตึงตึง โอ้ยทุกคนมันโคตรเกลียดเสียงนาฬิกามันอะ <giggles> เสียงดังฟังชัดเหลือเกินนั่นไง
ก็หยุดพร้อมแกไหมอ่ะก็เราหยุดพร้อมกันไม่ใช่หรอ
แกใจร้อนเกิน
ไม
แก่ต้องรอก่อน
ก็เราหยุดเราหยุดพร้อมกัน
พร้อมกันไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแกต้องฟังเสียงไม่ใช่มาดูเขา
ไม่แกตายเลยมันหนึ่งหนึ่งใหม่แกขี้โกงแกขี้โกงหนึ่งหนึ่งมาเร็ว
จะถึงแล้วอะทุกคนก็อืมก็จะถึงแล้วอะอีกแค่ไม่กี่เมตรอะ
โอ้ ทุกคนหวานเนี่ยทุกคนเห็นป่ะผมหยุดพร้อมหวานนะเว้ย
ทำไมเหรอ
เกมไม่
<laughs>
เกมไม่
แกลื่นล้มหรือเปล่าเมื่อกี้แกลื่นหรือเปล่า
ไม่ได้ลื่น
หรอแกกากกันอะ
ว้าวหลาวดิ
โอ้โหทุกคนระยะเผาขนนะโคตรน่ากลัวเผชิญหน้ากันเลยตอนนี้ยืนซึ่งหน้าเลย ขอเลี้ยวหน่อยละกัน
เลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปไหน
น่ากลัวเลี้ยวเข้าไปอยู่ในใจการ
ไว
เพียเส้น่ห์ได้ตึงเรียบร้อยทุกคนตอนนี้เราเท่าไหร่สี่หนึ่งอ่ะอืมก็อืมก็สี่หนึ่งอ่ะทำไมหรอ
เอาไหมล่ะถ้าใครชนะครั้งนี้ได้สิบครั้งสุดท้ายแล้วหวาน
โอ้ ได้
ได้ชนะนี้ได้สิบชนะไปเลยชนะไปเลย
อย่าร้องไห้ละกัน อย่าร้องห่มร้องไห้ละกัน
แล้วผมร้องไห้ไม่ร้องหรอกครับ
<giggles> ตึง
ตายหวานตาย
ตึง <giggles> อย่ามาหลบหลังเขาสิคนกากคนกากนั่นไง
เอา เนี่ยตายได้ไงอ่ะโอ้
จริงๆสิบแล้วแหละ
เออหวานไม่เอาหวาน
ไม่มันจะมีคำว่าอะไรดาอะไรคำว่าดาแกก็หยุดแกอะมาแบบห่ยุดตอนที่มันหันมาไม่ได้
ไม ไม่ได้หยุดตอนปัญหานี้ก็หยุดพร้อมแกไง
อย่ามาตามเขาก็บอกแล้วว่าให้ฟังเสียงมันเอาเสียงขึ้นเยอะๆฮ่าขี้กากกันทุกคนแล้วสิบแล้วอะบอกอันเก่าก็น่าจะเป็นสิบสี่แล้วอะอืม
เออ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เลยพี่หวานนะผมเพราะพี่หวานด่าพี่นะทุกคนนะ
สี่อะหวานไม่ได้ด่าทุกคนหวานแค่โชว์แบบโชว์ความเก่งของหวานให้เบิให้ดู
ไม่มามามาหนึ่งใหม่อีกรอบดีกว่า
เอ้ยทุกคนก็ก็นี่แหละคนแบบเล่นไม่เก่งก็หาทางชนะให้ได้ โอ้ทุกคนโอ้ไกลขนาดนี้
เออ
เราจะวิ่งจูไปเลยโอเคโอ้ทันเฉยหันมาพอดีเลยอ่ะทุกคนคองอกแงกเลยอะ
มาดิ
มาดีมาดีกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
ก็มาดิครับอุ้ยเขาสิบห้าแล้วอ่ะกเอ้ยไม่ใช่เขาสิบสี่แล้วอ่ะ
รอบนี้ชนะได้หนึ่งร้อย
<chuckles> ทุกคนการร้องไห้แน่ๆรอดู
ไม่ร้อง
วันจะกลายเป็นแบบหนึ่งร้อยสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาจะไม่ร้องเพราะเขาเก่งมาก
โอเคโอเคโอเคหรือว่าตัวการมันใหญ่กว่าทุกคนก็เลยวิ่งช้า
ไม่เกี่ยวอะโดน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ฝีมือล้วนๆแหละ
เขาเขาเขาโดนยิงเพราะว่าแบบไม่รู้แต่เขามีครั้งนึงเขาหยุดพร้อมแกประมาณสองสามรอบมั้ง
เขาบอกแล้วว่าเสียงอ่ะให้เอาขึ้นเยอะๆให้ฟังเสียงไม่ใช่มาดูเขา
ไม่เขาไม่ดูแกแล้วเขาจะหันหน้าหนีแก
แกลื่นแน่ๆอ่ะแกลื่นแน่ๆมาดิกลัวที่ไหน
มาดิ
<giggles> ตึงตึง <chuckles> อย่ามาหลบหลังเขานะโอ้ทุกคนซาวมันแบบว่าโอ้โห ง่ายอ่ะทุกคนง่ายกว่าปลากลัวอีกเอาจริงๆอ่ะไม่ตายเลย
ไม่อะปรากฏง่ายกว่าเยอะเลย
ไม่ปลากลัวปลากลัวยากกว่านี่แค่วิ่งอ่ะการยากตรงไหน ตึงตึงอุ้ยทุกคนการอยู่ใกล้เราแล้วอุ้ยร้อยอาการร้อยสิบสี่อาการร้อยสิบสี่อยู่ห่างแค่เอื้อมมือ <giggles> เห็นไหมมีคำว่าดาแกก็ต้องรีบหยุดเลย เฮ้ยทุกคนดูการกันกลัว easy อ่ะโหมันเริ่มเร็วขึ้นทุกคนเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเก่งไงทำไมหรอแกรอให้มันหันก่อนแล้วค่อยวิ่งอ่ะแต่เขาวิ่งตอนที่มันแบบว่าเพลงเริ่มเลยอ่ะ
หวานไม่ตายอะหวาน
<giggles> โอ้ทุกคนหวานอันนั้นไปอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ชนะครับทำไมกากกันเลยอ่ะก็คะแนนหนึ่งร้อยอ่ะทุกคนนะคนก็คะแนนหนึ่งร้อยนะครับทุกคน
โอ้ โห หนูนั่นเอ้ยเขา หวานอันนั้นน่ะทุกคน หวานประมาทเกินน่ะ
ก็คะแนนหนึ่งร้อยทุกคนก็สำหรับแบบนี้ผมนะใครที่อยากเล่นเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ให้แล้วกันนะครับทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกับพวกเรากันด้วยนะผมนะเมื่อกี้ก็แข่งกันขำๆทุกคนนะอย่าจะซีเรียสนะทุกคน
อืม ประมาทเกินน่ะ โอ้ย ใช่ค่ะแต่หวานบอกเลยทุกคนหวานหวานไม่ได้แพ้แบบเพราะแบบการเก่งหรอกหวานแบบแค่อ่อนให้เฉยกลัวการร้องไห้ไงแบบเออการไม่ชนะสักทีเออเอาไปเถอะอะไรเงี้ยร้อยคะแนนเอง
เออเรา ครับทุกคนก็แข่งกันได้นะทุกคนนะก็เจอกันใหม่ที่หน้าทุกคนกดไลค์พวกเราสองคนกันด้วยนะครับผมนะ
ใช่ใช่อย่าซีเรียสนะ
see you again บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายยูฮู
แบ๊